ดีเสาร์วันจันทร์ค่ะ วันทำงานของทุกๆคนของหลายๆคน พร้อมถึงโตดิฉันพร้อมค่ะ ขอให้มีความสุขกับวันทำงานนะคะ ตัวนี้บักพริกไทยกับมี F C ทางเทพสถิตชัยภูมิ มาขอแบ่งไปเล่น ไปเป็นไก่ร่องบอลก็เลยแบ่งให้เพิ่นนะคะกนัดส่งมืออื่นค่ะ มืออื่นก็สิส่งให้พี่ป่าเทพสถิตเนาะค่ะ ขออนุญาตเอ่ยนามเด้อไปแล้วก็ให้เก่งๆมันหมาน ได้ตีเงินแพงๆ มืออื่นก็สิส่งให้เพิ่นค่ะ แล้วก็ยังมีส่งไอ้ F C ชัยภูมิหนองบัวแดงอีกสี่ตัวก็สิได้ส่งพร้อมกันเป็นห้าตัวมืออื่นค่ะ เพราะว่ามื้อนี้รถรับส่งไก่เขาหยุดเนาะค่ะ เขาหยุดวันจันทร์เขาก็เลยต้องได้ส่งวันอังคารค่ะ งามค่ะ แต่ว่าเราอยากเตี้ยจักหน่อย แต่ว่าอ่าส่งคลิปไปให้พี่ป่าเราเบิ่งแล้วก็โอเคค่ะ พี่ป่าเรามักเราบอกว่าโอเคครับบ่เป็นหยังผมมักก็ขอบคุณทางพี่ป่าได้หลายๆเด้อค่ะ ที่แบ่งไก่เฮาไปเล่นขอให้ได้ ตีแพงๆสร้างชื่อเสียง แต่ว่าก็เสียดายนางอยู่เด้แต่ก็จำใจ ในเมื่อ F C ขอมาเฮาก็ต้องแบ่งปันกันไป นางก็รอเด้ล่ะ รอแห้ง เจ้าพริกไทยดำ เผ็ดจี๊ดแน่นอนค่ะ กินหยังล่ะท้าวฮะ